เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ชิต เนี่ยแหละผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากให้มันหมุนนะ ไม่เป็นไรตามต่อ ที่เท่าไหร่แล้ววะที่5โค้งเนี้ยผมแม่งตัวดีเลยนี่ไอ้เหี้ย miss checkpoint พูดไปแมปไอ้เวนเอ้ย ไปโกไลแอดสักรอบดีกว่ามั้งอยากเล่นว่ะ ไปโกไลแอดสักรอบดีกว่าคันเนี้ย S900 เนี่ย เอาคันนี้ไปวิ่งแล้วกัน ลองดู จะรอดหรือจะร่วง อันนี้บอทผมปรับไว้แค่ยากแบบ highly ธรรมดานะครับเอาแบบแค่ผ่าน quest อะคือใครอยากเล่นแบบว่า โหดโหดบอท ultimate ฮอตบอทแบบยากสุดก็ลองดูครับผมไม่เอาเสียเวลา เพราะผมรู้ว่ายังไงผมก็สู้มันไม่ได้นะ <laughs> ผมยอมรับไงผมก็ผมก็พูดตรงๆอะเนาะผมสู้มันไม่ได้ แล้วก็อันนี้เปิด steering หมดเลยปิดรีวายด้วย <coughs> เพราะฉะนั้นก็คือพลาดแล้วก็พลาดเลย ไม่มีปัญญาไปเล่นกับแบบบอทแบบ expert ขนาดนั้นหรอก นะ แค่ไอ้ที่ต้องคุมพวงมาลัยนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าพอเปลี่ยน steering เป็นแบบ simulation อ่ะ มัน หัวมันจะหันแบบไวมาก มันสะบัดแบบซ้ายขวาซ้ายขวาได้เลยนะ ชนบ้างไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ผมจะพยายาม มันเบียดผม เอามาดีเบียดมาเบียดกลับไม่โกง มาดี โอ๊ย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 เห็นไหมเห็นไหมมันสะบัดสะบัด นี่ตรงนี้เราซิ่งบ่อย แต่ก็แหกโค้งบ่อยเหมือนกันนะ แถวๆเนี้ย นี่เลยโค้งข้างหน้าเนี้ยตัวดีเลย เอากลับมาได้ครับ อ๋อ อ๋อเบรกเบรกเบรก อ๋อ ข้างหน้าคืออะไรแลมโบ ใช่แลมโบหรือไม่ เสียวอ่ะ เอ้ย นี่ไง <laughs> กูว่าแล้วเสียวอะไร แลมโบจริงๆด้วย แลมโบ ชิปหายแล้ว โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ สบายมาก สบายมาก ไม่ค่อยชินเลยแฮะ ขับรถดิฟแล้วมาขับรถแบบเนี้ย โอ้ย คือต้องบอกก่อนว่า ไอ้รถประเภท ที่มันเขียนตามหลังชื่อรถว่า pre-order car อะไรแบบเนี้ย หรือแบบ Forza อะไรแบบเนี้ย คือมันจะขี้โกงกว่ารุ่นเดียวกันในที่แบบเป็นธรรมดาอย่างเช่น 35 คันนี้ใช่ไหม ถ้าเป็น 35 ตัวธรรมดา เมื่อเทียบกับตัวที่เป็น pre-order car หรือ Forza Edition car อะไรประมาณเนี้ย มันจะด้อยที่สุดนะครับ คือไอ้พวก pre-order หรือพวกเนี้ยมันจะโกงนิดนึง อย่างเช่น จะเลี้ยวดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็เหมาะกับเอามาทำลงแรงอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเนี่ยดูดิ แต่มันอาจจะไม่ใช่รถที่ดีที่สุดในคลาส S900 อ่ะ แต่ผมว่ามันก็ขับสนุกดีอ่ะ แล้วก็คุมได้ง่ายด้วยนะ ดูดิ ปกติตรงนี้เราต้องสาดเข้าโค้งนะ แต่ ไม่ได้ คันนี้ผมกลัวหลุดโค้งอ่ะ <laughs> แล้วเราปิดรีวายซะด้วย เอ้ย ชิบหายแล้วนี่ไง กูว่าแล้ว มันตามตูดมาแล้ว โอ้ย ปิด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  อย่าแกล้ง อย่าจี้ตูดหนู โอ้โห แลมโบคู่เลย ทั้งส้มทั้งขาว ชิบหายแล้วตกสะพานแน่ ไม่ตก โอ้ย เกือบโดนสะพาน คือถ้าโดนตอม่อสะพานนี่หยุดแน่ๆ มันชนไม่ได้ เอาแล้ว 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 โอ้ชิต เนี่ยแหละ ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากให้มันหมุนน่ะ ไม่เป็นไร ตามต่อ ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่5 ยังพอกู้กลับมาได้อยู่ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันต้องวิ่งอ้อมเข้าลอนดอนครับ แล้วก็จะไป ทางทะเลนะ ไปตรงปะภาคาร เพราะฉะนั้นเรายังพอมี ทางที่แบบพอจะดูดมันได้อยู่ แต่ถ้าคิดว่าถ้าไกลกว่านี้อาจจะยากหน่อย สำหรับผมอะนะ โค้งเนี้ยผมแม่งตัวดีเลย นี่ไอ้เหี้ย มิดเช็คพอยต์ เพิ่งพูดไปแมปไอ้เวนเอ้ย โอ้โห12พระเจ้าแล้วกู สบายแล้วไอ้เหี้ย กด restart เลยได้ไหม <laughs> ดูท่าไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย แต่ว่าคนเราอะนะมันต้องมีความหวังสิ ใช่ไหมถ้าคนเรามีความหวังอะเราทำได้ทุกอย่างแหละผมเชื่อแบบนั้นน่ะ ใช่ผมรู้ว่าผมหลอกตัวเองอยู่แต่ผมก็อยากจะเชื่อแบบนั้น สุดแล้วอ่ะ สุดแล้วข้างหน้านี่โค้งแคบสองโค้งเลย เบรกเยอะๆเบรกเยอะๆนี่ก็เยอะไป ป้ายรถเมล์โอ้โหเกือบ โอ้โหแล้วทางตรงทะเลแม่งทางตรงแบบ เยอะเหมือนกันนะยาวๆเลยอ่ะ ไม่แปลกครับ <laughs> ถ้าทุกคนจะบ่นว่าโอ้ขับห่วย ใช่ขับห่วยครับ วิ่งไปเลยลูกพ่อ GTR เราต้องเผาหัวก่อนก่อนที่จะไปดิฟเล่น หาเงินซะหน่อยช่วงนี้ถลุงเงินไปเยอะนะครับ โอ้โหดู โอ้โหเข้าโค้ง300กว่าพระเจ้า โอ้โอ้โอ้ เข้าโค้งเข้าโค้งแทบจะดิฟออกไปเลย ดีนะมันจะเกาะถนนอยู่ ช่วยด้วยใครก็ได้ เอ้าเราที่11เมื่อไหร่วะ ตรงนี้เบรก โอ้คิดว่าถ้าไม่เชนเกียร์4ช่วยอาจจะมีหลุดโค้ง โอ้โหพอถึงทางตรงเราโดนทิ้งเลยว่ะ อย่างว่านะ S Class S 900 คือ มันเจอกับพวกซุปเปอร์คาร์แน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องแบกนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซุปเปอร์คาร์ มันน่าจะ300กว่าเวลามันวิ่งอ่ะ ชิบหายแล้วมันเบียดโอ้โหเกือบออกตอหม้อไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวนมานี่เลยนะมิกกี้ ไอ้มิกกี้ชิบหายแล้วโอ้โหเกือบ ตรงเนี้ยผมอ่ะเข้าป่าประจำทุกรอบ ผมว่าผมตามมันไม่ทันแล้วแหละ <laughs> มันไม่ใช่ทางของเราจริงๆว่ะ โอ้ข้างหน้าก็ GTR เหรอนี่ อย่าเบรกดิ GTR เออ ไปเลย เราไม่รู้อ่ะ จะที่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ โอ้ อุ้ย สุดแล้วเหรอ เกียร์สุดแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าเบียดกู อย่าเบียดกู ขอร้อง ขอร้อง ที่7แล้ว โอ้โห ตรงนี้ นี่อีกโค้งหนึ่ง โค้งข้างหน้าเนี้ย คือโค้งที่แบบ เกลียดสุดๆ เธอต้องเข้าแบบเนี้ย ไม่งั้นหลุดโค้งอ่ะ แทบไม่เข้า คือนี้ผมเหยียบคันเร่งมิดเลยนะ ไม่ได้แตะ ไม่ได้ปล่อยเลย เอ้ย เอ้ย ที่4แล้ว เย้ โอ้โห เห็นที่1ที่2แล้ว ที่3ขอละ ที่2มานี่ อู้ ขอบคุณมากที่ให้เบรก <laughs> เย้ กลับมานำแล้ว โอ้ คือคนอื่นเขาก็คงแบบสบายๆแหละ แต่สำหรับผมมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ย เปลี่ยนเกียร์พลาด อย่าเพิ่งวางใจ ตอนนี้ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร โอ้เกือบแหก ดีนะ ต้องแตะเบรกหน่อยวะ โอ้โอ้โอ้ โหมันดูตูดเรามาแล้ว โอ้ไม่เข้าไม่เข้าหัวไม่เข้า โอ้โหสุด คือสุดขอบจริงๆอ่ะอันเนี้ย เย้ เส้นชัยสวย